ไปมาซักผ้าอีก โอ้ยเนาะ
เป็นหยัง
ผู้ใดมาซักผ้า
ก็ข้อยนี่ไปซักเป็นหยัง
เจ้าคือเฮ็ดแบบนี้
อ้าวมันเป็นหยัง
โอ้เราบ่ให้เกียรติผัวเนาะ
บ่ข้อยซักผ้าบ่ให้เกียรติเจ้าหม้องใด
มันหน้าที่ของข่อย
เหรอหน้าที่เจ้า
เจ้าอย่ามาก้าวก่ายหน้าที่ข่อยติ
เนาะคือบ่เว้าตั้งแต่แรกซั้นน่ะ
เอาก็ตกลงกันแต่พุ่นนี่
แต่มื้อใด
ช่างลืมไว้แท้ ซักผ้าล้างถ้วยนึ่งข้าว กวาดเฮียน หน้าที่ข่อย
ตั้งแต่นี้ต่อไปเฮ็ดตลอดไปเด้อ
ว้าย
อืม ไวๆฟ้าวไปตาก อืมส่ำนี้ก็มาร้ายกากๆเว้ย
มาบอกเด้
ถีบลงให้นาซะบ่
เว้ย
จ่มหาสิแตกหยัง ปิด ซักบัดนี้ เอาของลูกมาซักพร้อม
มันหน้าที่ข่อยอยู่แล้ว
อือร้ายอิหยังก็ไปตากให้แหม
โอ้ก้าวใกล้หน้าที่กันนี่
อือ เป็นตุเป็นตะเนาะ
มึงเด้อคันผู้ใดล้างถ้วยกูเตะแม่งมึง
มา เตะไหมคุณลุงล้างก่อนน่ะ
หน้าที่ข่อยหน้าที่ข่อย ว้าย
ไวๆ ม่วนผู้ใดไปซักผ้าเสื้อไว้แล้ว เอาออกมา แห้งแล้ว
โอ้ยแม่หน้าที่ของไผของไผ
เอออย่าจ่มเว้าเฮ็ดให้มันแล้ว มาแขวนเสื้อเด้ ฮะ
สิหาเอาเองไม่ต้องถาม
เออดีแท้ว่ะ
ว้าย
ฮอดเดือนบ่นี่เป็นเนี่ย
ของเมาติ ที่จำบ่ได้
ฮะ ลืมข้อยลืมคาว ไปเอาไม้แขวนผ้ามา
โอ้ กางเกงในเนี่ยถอดออกมา
ถอดจั่งใดบ่ได้ใส่แหม
อันนี้คือบ่ใส่ก็
อ้าวใส่อิหยังมันร้อน
คือหาซักบ่เห็นซั่นน่ะ
มันร้อนแหม ไปแม่ไปตากน่ะ
ใส่มาไว้เบิ่ง
บ่ ยังมาบายอยู่เนี่ย
มันต้องใส่ไว้ล่ะนี่
มันแนวเล่น อืมบ่ใส่เพราะว่าข้อยเห็นเจ้าบ่ใส่ข้อยก็เลยบ่ใส่นำย้านเจ้าบ่มีหมู่
มันต้องใส่มันต้องตัวกูแท้กูหาไปซักบ่เห็น
บ่ ไปไปเอาไม้แขวน
ใส่เบิ่ง
อย่ามาบายอย่ามาจับ เดี๋ยว แม่นแนวเล่นเดี๋ยวเดี๋ยว
อย่าเด้อห้ามซัก
หย่าหยังบ่ได้จดทะเบียนแหม
มันบ่ได้จดกับยาได้เด้
ว้าย บ่ได้จดทะเบียนสมรสสิมาหย่าเฮ็ดหยัง
นั่น
นานหยัง ฮะ นานหยังอีก อิหยัง
ไว้กองไว้นี่ก็ล่าง
เอ้าบ่เห็นเจ้าบ่ล้างข้อยก็มาล้างตั่ว กองไว้ให้แมงวันตอมเฮ็ดหยัง อืม เป็นหยัง
จะเค็ดหลายบ่ อยู่ซื่อบ่เป็นติมันสิเป็นง่อยซะบ่
เอ้า อยู่ซื่อให้แมงวันตอมบ่มีไผเฮ็ดก็เฮ็ดตั่ว
มันหน้าที่คนของเขา มันจังเว้ย
<laughs> ไปเอาแม่แขวนผ้ามาไวไว ขึ้นไป นี่ มาใส่ลมอยู่นี่เด้อ อืม ข้อยจะบอกอย่างหนึ่งเด้อ ต่อไปข้อยสิบ่ก้าวก่ายชีวิตเจ้า ข้อยให้เจ้าเฮ็ดหมดซุอย่าง เข้าใจบ่
มันว่าบ่เข้าใกล้ชีวิต
บ่ก้าวก่ายชีวิตเจ้าหรอก มันจมอยู่นี่เว้ย
อย่าก้าวไกลหน้าที่
เอาติ เว้าผิดซั้นน่ะ
เวียกนี่คือเวียกของผัว
อ้าวเจ้าคือบ่ฉลาดคือบ่มาตากอยู่ร่ม ฮะ คือไปตากอยู่ร้อน
ตากอยู่นี่ตัวมันจังสิแห้ง
อาบแดดติ บ่ย้านดำหวะ
มันมีหม่องขาวอยู่บ่
มันก็มี <laughs> แข้วเจ้าหั้นเดะ ต่อไปนี้หน้าที่เจ้าเช้าแลง มื้อแลงเฮ็ดข้าวผัดให้กินแหน่เด้อ เฮ็ดบ่
เฮ็ด
เออ
หน้าที่เจ้ามีอย่างเดียว
อิหยัง โอ้ย คือหยังบ่แม่นหมาเดะ ใส่น้ำยาหรือยัง กินข้าวหรือยัง เอาไว้ส่ำนี้แหละ ต่อไป ข้อยสิบ่เฮ็ด ข้อยสิบอก เจ้าว่าซักผ้าถูบ้านเฮ็ดให้มันได้เด้อ สิเฮ็ดหยัง มันบ่แม่นของข้อยของผู้ใดน่ะ ฮะ เจ้าเอาของผู้ใดมาซัก
ของเจ้าตัว
มันบ่แม่นของข้อย ข้อยบ่เคยใช้ตัวนี้ ข้อยบ่เคยมีแบบนี้ ดึงขึ้นมาดูของไผ เอาขึ้นมา
โอ้ย เจ้าพาผู้ใดมา
เจ้าเอามาแต่ไสซั้นน่ะ เจ้าเอามาแต่ไส
มาแต่ในรถ
เอามาแต่ในรถ ข้อยบ่เคยถอดถิ้มในรถจักเทื่อข้อยบ่เคยเอาไป ใส่ใหญ่ปานนี้ไผสิใส่ได้ เบอร์สี่สิบพู้นน่ะ เอามานี่
บ่แม่นของเจ้าหรือสิแม่นไผ
บ่แม่นบ่ต้องตาก ถิ้มมาตาแหละ จะไปถิ้ม ฮ้วย เดี๋ยวเด้อ เดี๋ยวกดวางก่อน สิได้จัดการเจ้าทีหลัง
กินเจ้าแต่นี่